โปรจีน Tips and Talk วันนี้เราจะคุยเรื่องการซ้อมสไตล์โปรจีน โดยเฉพาะยิ่งๆในเรื่องของ driver แต่ก่อนเราเคยคุยกัน แต่ก่อนไม่ได้ไกลขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันได้ไปเพิ่มระยะมาอีกนิดหน่อยให้กับตัวเอง 10-20 หลา
ใช่ค่ะ
ได้มา ในการที่จะซ้อม คนที่ดูอยู่เนี่ยเชื่อไหมว่า 10-20 หลาเนี่ย รีบจ่ายเลยนะ
คือ
ซื้อได้รีบซื้อเลยนะ <laughs> เออ
แบบใช่คือเป็นอะไรที่สำคัญมาก เลยที่แบบคือจริงๆเราก็อยากได้ตีไกลโหจินว่า100คนก็อยากได้ทุกคนแหละตีไกลขึ้นตีไกลขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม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 
หนึ่งมันทำให้เกมเราง่ายขึ้น
อืม
สองมันทำให้ได้เปรียบในการขึ้นระยะแบบ อ่ะคนอื่นอาจจะขึ้นเลข7เลข6แล้วเราไปขึ้นแบบแกะ8 9อะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะ
อืม
ง่ายกับเกมง่ายกับเรามากขึ้นอะไรเงี้ย แต่สำหรับการซ้อมจีนว่าซ้อมมันมีอยู่2แบบของจีนนะคะ
โอเค
คือหนึ่งก็คือเพิ่มระยะ
โอเค
จีนก็เพิ่มระยะเนี่ยมันก็จะมีเราก็ต้องไป คือต้องมันต้อง work out ให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งปัจจัยแล้วล่ะ
ส่วนหนึ่งของการตีไกลก็คือร่างกายต้องแข็งแรงขึ้น
ร่างกายต้องแข็งแรงขึ้นก่อนเพราะว่าถ้าสมมุติคุณไปทำอะไรต่างๆนานาเพื่อจะเพิ่มระยะของกอล์ฟเนี่ยถ้าคุณไม่แข็งแรงพอคุณก็ไม่สามารถที่จะทำได้ค่ะ
โอเค โอเคเพราะฉะนั้นข้อแรกทำเลยไม่ต้องผลัดเพราะว่าเรื่องของเรื่องไอ้ความแข็งแรงร่างกายมันใช้เวลา
ใช่ค่ะใช้เวลา
มันไม่ได้ทำวันนี้ได้พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
มันทำวันนี้ทำทุกวันได้สัก3 เดือนข้างหน้าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องทำเลย
ต้องทำเลย
ข้อที่1ไปละ
แต่ว่า พอเราจะเอาระยะเนี่ยมันก็คือของจีนก็คือทำพอร่างกายได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
สวิงคุยกับโค้ชโค้ชได้ทำยังไงทำจนเราไม่แคร์เรื่องทิศทางอะค่ะระยะก็คือระยะ
โอเค
ในการซ้อมนะคะ
ในการซ้อม
ระยะก็คือระยะคุณไม่ว่าคุณจะไปซ้ายไปขวาคุณทำเพิ่มระยะแต่อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองที่จะบอกคือมันก็แยกมาละระยะได้ละ ทีนี้เรามาโฟกัสทิศทาง
ทำยังไงถึงจะรักษาระยะแล้วคุมทิศทางได้
ใช่ค่ะคุมทิศทางได้ของจีนมันก็จะมีแบบตั้งเป้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ อ่ะและ
เช่น
ในสนามไดมันจะมีกว้างมากใช่ไหมคะ
จ้ะ
อาจจะเอาแค่แบบเล็กมากอะคือที่หนูตั้งกับโค้ชตั้งคือมันจะเป็นอะไรที่มันเล็กมากค่ะ
เล็กขนาดไหน
พี่เจเห็นบังเกอร์เล็กทางขวาไหมคะ
ค่ะ
ที่อันซ้ายสุดอะค่ะ
จ้ะ
คือระหว่างขอบบังเกอร์นั้นอะหนูเขาให้หนูไปขอบแค่นั้นอะแค่บังเกอร์อันเล็กอะค่ะ
ขอบบังเกอร์
อันขวาอันเล็กอันเดียวอะ อันเนี้ยไอ้ที่มันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเท่าความกว้างของบังเกอร์เท่านั้นเหรอ
นั่นแหละเขาให้หนูไปแค่นั้นอะ
อ๋อ อุ้ยไม่ใหญ่นะนั่นน่ะ
<laughs> มันเล็กมากแต่คืออันนี้คือแล้วเขาก็ต้องทำให้แบบ target 10ลูกคุณต้องเข้าให้ได้แบบ7ลูก
อืม
7ลูกคืออย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ10มันคือ perfect ไงมันคือเป็นไปไม่ได้อะ
พี่เจว่าเต็มที่ก็15 หลา
แล้วเขาไม่ให้หนูกินข้าวเลยอะพี่เจถ้าหนูทำไม่ได้อะ
ไม่กินข้าวเลยเหรอ
ขนาดนั้น ก็มีนิดนึงต้องทำแบบ2เซตบางที3เซตก่อนจะได้ <laughs> มันเล็กอะแล้วคือสายตามุมที่เรามองออกไปอะพอมันไกลแล้วมันจะดูเล็ก
อืม
มาก แล้วเราก็ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอันเนี้ย เพราะว่าพอไปเล่นยิ่ง major อย่างเงี้ย สนามก็แคบลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราต้องตีให้อยู่ แล้วก็จำเป็นที่ต้องออก driver เพราะระยะมันไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแปลเป็นภาษาให้คนทั่วไปไปทำตามก็คือตั้งโจทย์ให้มันท้าทายหน่อย
ใช่ค่ะ
ให้กับตัวเอง
ตั้งโจทย์
อย่ากลัวโจทย์ยาก
ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหม
ตั้งเข้าไปเลยเพราะมันเป็นการซ้อมคุณทำได้ก็ดี คุณจะได้พัฒนาต่อไปถ้าทำไม่ได้คุณก็มีโอกาสให้ทำอีกในทุกๆวัน
อืม
แล้วก็ตั้งโจทย์กับตัวเองในการซ้อมทุกวันไม่ใช่สนามไดร์มันกว้างแล้วคุณจะตีไปแค่แบบป้าย250 250อย่างเดียว
อืม
จริงว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆมันอาจจะไม่ค่อย challenge ตัวเองเท่าไหร่นะ
วันที่ซ้อม driver ซ้อมทีหนึ่งประมาณกี่ลูกเฉพาะ driver
ถ้าจะเอาระยะเยอะ
โอเค
ถ้าจะเอาระยะเยอะ
คำว่าเยอะแปลว่า
อาจจะไม่ก็ ถาดหนึ่งก็หนูว่าเต็มที่สำหรับ driver แล้ว
40 ลูก โอเค โอเค
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ถ้าเตาทิศทาง
ถ้าเอาทิศทางอาจจะนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกกว่าหนูจะทำได้ <laughs> กว่าหนูจะ
เซตหนึ่ง คือถ้าเซตแรกเสร็จปุ๊บหนูเลิกเลย
ถ้าเซตแรกเสร็จหนูว่ามันเป็นอะไรที่โอเคเพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราซ้อมเยอะไป สำหรับระยะหนูเข้าใจได้ make sense แต่พอหนูว่าวันหนึ่งเราตี driver 14 หลุม
อืม
ตัดไปอีกถ้าสมมุติเราใช้ไม้สามเราตีแค่ไม่กี่สิบหลุมเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ไม่มีความจำเป็นต้องซ้อมเป็นร้อยลูก
ซ้อมเป็นร้อยลูกขนาดนั้นอะไรเงี้ยจินว่า
นะครับบางมือกอล์ฟสมัครเล่นบางครั้งซ้อมจำนวนลูกกอล์ฟมากกว่าโปรซ้อมอีก <laughs> จริงๆมากกว่า
แล้วจินว่าถ้าซ้อม driver เยอะบางทีมันจะทำให้เราเจ็บได้ง่ายด้วยค่ะบางคนก็แบบเร่ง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 อย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม คุยมาเยอะแล้วขอดู driver shot หน่อย
ได้
จะติดรอนิดๆโดยธรรมชาติ
จะธรรมชาติของหนู
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถามว่าอย่างช็อตเมื่อกี้ ในแง่ของคุณภาพในการโดนซึ่งโอเคทางบ้านดูไม่ออก ไม่ได้ยินเสียงชัดๆกับเราด้วยเราประเมินตัวเองเราพอใจขนาดไหนเต็ม10คือดีมากเมื่อกี้ได้สักเท่าไหร่8ครึ่งได้ไหม
โอ้ ไม่น่าถึงค่ะหนูให้7อะไรเงี้ย
ประมาณ 7
อาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่า ด้วยความที่อาจจะไม่ได้วอร์มมาถึงขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่ออกไปก็คือรับได้เพราะว่าจริงก็อยากให้มันติดซ้ายนิดๆอยู่แล้วอย่างที่บอกเหมือนที่ออกรอบไหมคะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
เราอยากให้ลูกมันจบซ้ายซะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เวลาดูไปแล้วไปทำตามนะครับมันมีหลายข้อคิดนะครับอย่างที่น้องบอกอันที่หนึ่งสังเกตดูว่าน้องเป็นคนไม่ได้คิดเยอะมากมายพยายามคิดให้มัน process มันเหลือแค่
กระชับง่ายๆ
น้อยที่สุดใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ยอมรับสภาพว่าเราเป็นคนตีแบบไหน ก็คือยอมรับสภาพนั้นซะแต่เวลาซ้อมเนี่ยโอ้โหต้อง
ใช่
โจทย์ต้องเข้มข้นหน่อย
ใช่ค่ะ
ต้องมีอดข้าว <laughs> ไม่งั้นไม่เก่งนะ
ใช่มันก็ต้องมีโจทย์ที่ท้าทายเพราะว่าเหมือนแบบโจทย์ที่โค้ชจีนให้มามันอยู่ในแบบ ว่าเวลาเรากดดันเนี่ยเราแบบ10ลูกแล้วเราทำมาแบบเหลือลูกสุดท้ายแล้วแล้วเราทำมาแค่6ลูกเนี่ย
อืม อืม
เพื่อลูกนี้ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็
อืม
มันช่วยด้วยในเรื่องของถ้าเราออกไปแล้วเรากดดันแล้วว่าบางทีเราจะตีแบบคุมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ใช่ได้แค่เรื่องของซ้อมวงสวิง
ใช่ค่ะ
มันซ้อมเรื่องความกดดัน
ใช่ค่ะ
ที่ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการลงโทษถึงได้อดข้าว
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็แบบอาจจะต้องทำให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วโค้ชหนูก็จะแบบกวนๆด้วยค่ะว่าแบบจะทำได้ไหมเนี่ยลูกสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องอย่างเงี้ยถึงจะเก่งครับเพราะฉะนั้นหาโค้ชกวนๆนะเคล็ดลับของโปรจีน
กวนๆหาโค้ชกวนๆ
<laughs> หาโค้ชกวนๆตั้งโจทย์ให้มันยากนิดนึงตอนซ้อมนะครับแล้วลองทำตามดูตามที่โปรจีนแนะนำเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็จะตีได้เต็มศักยภาพเราอะศักยภาพคุณสูงคุณก็ไปได้ไกลศักยภาพคุณได้แค่นั้นก็หากวนที่พอๆกันแล้วก็เล่น
พี่เจดูใจร้ายนะ
ยอมรับจริงไง
อ๋อโอเค
<laughs> ยอมรับ
ยอมรับความจริง
ถูกต้อง
ค่ะ
SCG Passion for Better.